นายกรัฐมนตรีของซีเรียซึ่งไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศเหมือนกับอัลอาซาด ก็คือนายกรัฐมนตรีโมฮัมหมัดคาซีอัลจาลานี แถลงในขณะที่อยู่ในบ้านพักของตัวเองในกรุงดามัสกัสระบุนะคะบอกว่าตัวเขาในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยพร้อมที่จะทำงานกับผู้นำคนใหม่ที่ประชาชนเลือกมา เพื่อให้การเปลี่ยนถ่ายอำนาจเป็นไปอย่างสันติ เหตุใดการเปลี่ยนถ่ายอำนาจอย่างสันติจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากในสังคม ที่เปลี่ยนถ่ายอำนาจจากเผด็จการเก่ามาสู่ระบบใหม่ คำตอบก็คือว่าถ้ามันไม่เกิดขึ้น ถ้าการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างสันติไม่เกิดขึ้น สิ่งที่จะตามมาก็คือสงครามกลางเมืองแต่ละฝ่ายจะแย่งชิงอำนาจกันต่อสู้กันอย่างไม่รู้จบนะเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในลิเบีย ลิเบียก็เจอกระแสอาหรับสปริงเหมือนกับซีเรีย แต่ว่าโมมากัดดาฟีไปก่อนนะผู้นำของลิเบียในคราวนั้นแล้วก็จบเร็วแล้วก็จบลงด้วยภาวะมิคสัญญีนะเพราะว่าพอกัดดาฟีเสียชีวิตกลุ่มก้อนต่างๆที่มีมากมายก็จับอาวุธต่อสู้กันเอง จนทุกวันนี้ก็ยังมีสงครามกลางเมืองอยู่นะโจทย์ที่สำคัญคือซีเรียจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในลิเบียอย่างไรใครจะรับบทบาทนำนะคะ ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่ากลุ่มที่จะรับบทบาทนำในการเปลี่ยนผ่านก็คือ HTS ที่นำโดยโจลานีเราไม่คุ้นกับชื่อใหม่เนาะเราเรียกชื่อเดิมแล้วกันโจลานีเรียกติดปากไปแล้ว ขอดื่มน้ำนิดหนึ่ง และศุกร์ที่ผ่านมานะคะมีการจับท่าทีของโจลานีว่าจะเอายังไง กับการเปลี่ยนผ่านอันนี้ โจลานีให้สัมภาษณ์พิเศษกับ CNN โดยระบุว่าเขาต้องการล้มประธานาธิบดีอัลอาซาด และปกครองประเทศชั่วคราว เพื่อเปลี่ยนผ่านอำนาจและนำไปสู่การเลือกตั้ง ให้เกิดสภาที่มาจากเสียงของประชาชน ฟังแบบนี้ก็จะแปลว่าคนที่จะมาอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยน่าจะเป็น HTS แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการจัดการเลือกตั้ง แล้วก็จะดูว่าใครชนะเลือกตั้งแล้วก็ฟอร์มรัฐบาลถ้าดูจากการให้สัมภาษณ์ของ CNN นะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่าการพูดแบบนี้เนี่ย ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดี แม้หลายฝ่ายจะกังวลกับประวัติที่ผ่านมาของ โจลานีก็ตามนะที่มีสายสัมพันธ์กับอัลไกดามาก่อน แล้วก็ จริงๆแล้ว มีคนบอกว่าโจลานีเนี่ยเล่นการเมืองเป็นนะ เพราะว่าการเปลี่ยนภาพการ rebrand เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2016 คือเล่นเกมยาว long game มากนะปี 2016 อ่ะเหมือนกับมองขาด ว่าถ้าเป็นอัลนุสราฟรอนต์ต่อไปแล้วมีอัลไกดาติดหลังอยู่เนี่ย ฉันไม่ไปไหน ประกาศตัดอัลไกดาแล้วก็เปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองให้มาเป็นสาย นุ่มนวลมากขึ้นนะไม่ได้สายสุดโต่ง แล้วก็ทำงานกับชุมชน มีรายงานการละเมิดสิทธิมนุษยชน สูงมากนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับว่าโจลานีทำงานมวลชน สร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลคล้ายๆกับฮามาส คนในกาซาเนี่ยถึงยอมให้พวกฮามาสปกครอง เพราะว่าถูกขึ้นป้ายเป็นผู้ก่อการร้ายแต่ว่าเป็นผู้ก่อการร้ายที่ ทำโรงเรียนทำโรงพยาบาลหาอาหารให้นะอันนี้คือสถานการณ์ ในความเป็นจริง แล้วก็ ปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ จากผู้นำ กลุ่มนักรบจีฮัดผู้สุดโต่งมาเป็นผู้นำที่พร้อมทำงานกับมวลชน แล้วก็ประกาศกลับไปใช้ชื่อจริงของตัวเองอย่างที่รายงานไปในช่วงต้นจากอาบูโมฮัมเหม็ดอัลโจลานี นี่เป็นชื่อในวงการที่ใช้ในสมัยเป็นอัลไกดาในอิรักนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นชื่อใหม่ แล้วก็ มีการปรับเปลี่ยน รูปลักษณ์ในเรื่องของการแต่งตัวด้วยนะจากการสวมใส่ชุดจิฮัดแบบดั้งเดิมมาเป็นสูท แล้วก็ชุดที่ใกล้เคียงกับวัฒนธรรมสากล เมื่อสักประมาณ7ปีที่แล้วให้สัมภาษณ์ รายการ Frontline ของ PBS ก็แต่งตัวแบบใส่เสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่า ต้องเป็นทหารอะไรตลอดเวลานะก็คนก็เริ่มสังเกตว่ามีการเปลี่ยนภาพลักษณ์แล้วก็ตอนที่ PBS เข้าไปสัมภาษณ์เนี่ย ผู้สื่อข่าวก็คือ น่าจะ ชื่อมาร์ตินชื่อมาร์ตินเขาพูดเลยนะบอกว่าการอนุญาตให้สื่อตะวันตกไปสัมภาษณ์ได้เนี่ยเพื่อที่จะเป็นการ ส่ง ใช้เป็นช่องทางเป็นเครื่องมือในการสื่อสารไปรัฐบาลสหรัฐว่า เขาไม่ใช่โจลานี่คนเดิมแล้ว แล้วรัฐบาลสหรัฐควรจะมาทำงานกับเขาในแง่ที่ว่าเขาเป็นคนควบคุมจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของสงครามกลางเมืองซีเรียไว้ได้ก็คือที่อิดลิบนะคะ อันเนี้ย คือการเปลี่ยนผ่านของโจลานีแต่ว่า คำถามต่อไปก็คือว่าเขาจะคุมกลุ่มอื่นๆได้หรือเปล่านะฮะ หนึ่งในกลุ่มที่สำคัญก็คือ Syrian National Army SNA เนี่ย ขึ้นแผนที่นิดหนึ่งน้องใหม่ คุมพื้นที่ทางตอนเหนือเหมือนกันสีเขียวๆ SNA ได้รับการสนับสนุนจากตุรกี นะฮะ แล้ว SNA เนี่ยจริงๆแล้วเป็นหนึ่งในกองกำลังที่เข้ามาช่วย โจลานีหรือว่า HTS ในการยึดดามัสกัสด้วยแต่ว่าสองกลุ่มนี้เนี่ย จริงๆแล้วเคยมีความขัดแย้งกันเคยตบตีรบรากันเองด้วยนะฮะแต่ว่าเนื่องจากตอนนี้เป้าหมายร่วมกันก็คือขับไล่อัลอาซาดก็เลยร่วมกันเป็นการเฉพาะกิจ เพื่อที่จะทำภารกิจนี้ก่อน แต่ SNA ก็มีความทะเยอทะยานทางการเมืองในแบบของตน แล้ว มีข้อที่น่าสังเกตก็คือว่าเขาก็มองว่า ตุรกีเนี่ย น่าจะมีความสบายใจกับ SNA มากกว่า HTS นะซึ่งยังมีลิงก์แล้วก็สายสัมพันธ์กับอัลไกดาเพราะฉะนั้น แค่กลุ่มเดียวเนี่ย ก็เป็นงานยากแล้วว่า HTS จะ บริหาร พวกกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่มีมากมายหลายกลุ่มรวมถึง SNA ให้อยู่ในที่ตั้งในความสงบได้อย่างไรเพื่อพาซีเรียไป สู่การเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้นะคะ แล้วยังไม่นับรวมกลุ่มที่เป็นกลุ่มต่อต้านแนว moderate อีกก็คือพวกกลุ่มเคิร์ดนะคะก็คือ SDF ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือแล้วก็มีสหรัฐให้การสนับสนุน อย่างไรก็ตามนะอย่างไรก็ตามก็มีความพยายามจริงๆแล้ว อัลจูลานี HTS ก็รู้นะว่าอันนี้คืออุปสรรคสำคัญของการ ทำงานในช่วงเปลี่ยนผ่าน ปรากฏเมื่อวานมีสัญญาณที่น่าสนใจออกมานะบรรดาผู้นำศาสนาต่างๆแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ เริ่มเปิดการเจรจาเพื่อหาทางอยู่ร่วมกันบนความหลากหลายแล้วนะ แต่ ต้องดูว่าจะไปสุดทางหรือเปล่านะอาหรับสปริงในซีเรียจะยังไม่จบแน่ๆนักวิเคราะห์บอกว่าสิ่งที่โจลานีรวมถึงทุกฝ่ายต้องคำนึงถึงตลอดระยะเวลาที่สำคัญ นับตั้งแต่นี้ไปคืออันที่หนึ่ง จะทำอย่างไรให้ซีเรียเป็นประชาธิปไตยโดยมีผู้แทนของประชาชน อันที่สองการคืนความยุติธรรมให้กับเหยื่อสงครามแล้วก็คนที่เคยถูกกดขี่ภายใต้การปกครองของอัลอาซาดอันที่สามคือการทำให้ซีเรียเป็นประเทศสำหรับชนทุกกลุ่มไม่ใช่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดทำสิ่งนี้ได้เนี่ยซีเรียอาจจะก้าวพ้น ระบบและการกดขี่ ของระบบเผด็จการเบ็ดเสร็จที่ปกครองประเทศมานานกว่า50ปีได้ อันนี้ก็คือ เรื่องของโจทย์ใหญ่ในช่วงการเปลี่ยนผ่าน ทีนี้ ความขัดแย้งของบรรดากลุ่มต่างๆเนี่ย มันเกิดจากอะไรรู้ป่ะ เรื่องเดียวเลยง่ายมากเลยผลประโยชน์ คือ ต่อให้พูดถึงเรื่องอุดมการณ์เนี่ย มันจะไม่เพียวๆ อัลนุสราฟรอนต์กับ ไอซิสตีกันเพราะอะไรวะเพราะเรื่องเงิน นะฮะ เรื่องเงินนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก ผู้นำกลุ่มติดอาวุธที่มีเงิน ก็จะ มีคนอยู่ด้วยเพราะว่าการออกไปรบแต่ละครั้งเนี่ย มันต้องมีกระสุนน้ำมันหมดก็ต้องเติม ยางแตกก็ต้องเปลี่ยนยาง ถ้าผู้นำกลุ่มติดอาวุธกลุ่มไหนไม่มีเงินไม่มีทหารไม่มีนักรบนะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่มากผลประโยชน์นะผลประโยชน์ คำถามก็คือว่าผลประโยชน์จะแบ่งกันลงตัวหรือเปล่า มันถึงจะตอบได้ว่าซีเรียจะผ่านไปสู่ ระบอบที่พ้นจาก ความวุ่นวายแล้วก็เผด็จการหรือไม่นะคะ